เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเบี้ยประกันภัยรถยนต์ปีเดียวกัน รุ่นเดียวกัน ราคาถึงได้ต่างกัน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงปรียนุชประกันภัยอุบลพันทองนะคะ ปัจจัยที่กำหนดราคาเบี้ยประกันภัยรถยนต์แบ่งออกได้เป็น 3 ปัจจัยหลักๆ ได้แก่ 1. ประเภทและขอบเขตของความคุ้มครอง ประเภทของประกันภัย ประกันภัยประเภท 1 2บวก3บวก และ 3 ทำให้เบี้ยประกันภัยแตกต่างกันไปตามขอบเขตความคุ้มครองนั่นเองค่ะ การเพิ่มความคุ้มครอง ถ้าเราเลือกวงเงินคุ้มครองที่สูงขึ้น เช่น การคุ้มครองน้ำท่วม การคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม ก็จะทำให้เบี้ยประกันภัยสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ 2. ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ขับขี่ เช่น อายุ ผู้ขับขี่ที่อายุน้อยกว่า ก็จะมีเบี้ยประกันภัยที่สูงกว่า เนื่องจากมีความเสี่ยงที่มากกว่าค่ะ ประสบการณ์ในการขับขี่ ผู้ที่มีประสบการณ์ในการขับขี่น้อย หรือเพิ่งได้รับใบอนุญาตขับขี่ ก็จะมีเบี้ยประกันภัยที่สูงกว่า ประวัติการเคลมประกัน ผู้ที่มีประวัติการเคลมและเป็นฝ่ายผิดบ่อยครั้ง ก็จะมีผลทำให้เบี้ยประกันภัยสูงกว่าค่ะ 3. การใช้งานรถยนต์ได้แก่ ระยะทางในการขับขี่ รถยนต์ที่ใช้ระยะทางมากหรือใช้งานทุกวัน ก็จะมีค่าเบี้ยประกันภัยสูงกว่ารถยนต์ที่ใช้งานน้อยค่ะ ลักษณะการใช้งาน การใช้รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ หรือการขนส่ง ก็จะมีเบี้ยประกันภัยที่สูงกว่ารถยนต์ส่วนบุคคลค่ะ พื้นที่การใช้งาน ผู้ใช้รถที่ใช้ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การจราจรหนาแน่น หรือการเกิดอุบัติเหตุสูง ก็จะมีเบี้ยประกันภัยที่สูงกว่าค่ะ จากปัจจัยที่กล่าวมา ประกันภัยจะนำมาประเมินความเสี่ยง เพื่อกำหนดราคาเบี้ยประกันภัยที่เหมาะสมสำหรับผู้ขับขี่แต่ละคนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นควรเลือกความคุ้มครองที่เหมาะกับการใช้งานรถยนต์ของเรา ซึ่งประกันภัยอุบลพันทอง มีประกันภัยชั้นนำให้เลือกมากกว่า 10 บริษัท สามารถแนะนำให้ตรงกับความต้องการของท่านได้ค่ะ และยังสามารถเลือกผ่อนชำระได้ดอกเบี้ย 0% ทั้งเงินสดและบัตรเครดิตค่ะ พิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ หรือโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ เรามีประกันภัยมากถึง 7 สาขา ครอบคลุม 5 จังหวัดทั่วภาคอีสานเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประกันภัยที่เราจะนำมาฝากในครั้งถัดไป ขอบคุณค่ะ